มีทั้งข้าวหอมมะลิเก่าและข้าวหอมมะลิใหม่ หรือจะเป็นข้าวเหนียวและข้าวกล้องก็ลองสอบถามกันได้นะครับ เป็นข้อแนะนำสักนิดหนึ่งก็แล้วกันสำหรับท่านที่ชอบทานข้าวกล้องเพื่อสุขภาพ หรือความนิยมก็สุดแท้แล้วแต่อยากจะแนะนำให้ว่าเวลาซื้อข้าวกล้องให้ซื้อในปริมาณที่พอสมควร เพราะถ้าหากเก็บไว้นานๆแล้วอาจจะมีมอดได้มันเป็นข้าวใหม่ มาจากประสบการณ์ที่อยู่กับข้าวกับดินมากว่า 60 ปี ฉะนั้นมั่นใจได้ เพราะไผ่ยังต่างปล้องพี่น้องยังต่างใจชอบใครชอบมันข้าวสารตราไก่แจ้คือคำตอบที่ตรงใจข้าวสารเรามีหลายอย่าง แต่ว่ามาวันนี้อาจจะมีไม่ครบทุกอย่างแต่ก็ยังมีข้าวที่เขตบ้านเราให้ความนิยมน้ำน้อย เรียงเม็ดมีความนุ่มเหนียวสวยงามและก็หอมกรุ่น แล้วก็ไก่แจ้ทองเก่าเป็นข้าวเก่าที่เก็บไว้ประมาณ 1 ถึง 1 ปีครึ่ง มีเมล็ดข้าวที่หักน้อยเหลือเกินถือว่าเป็นข้าว 100%เป็นข้าวที่ร้านข้าวมันไก่ให้ความนิยมเยอะแยะมากมาย และก็สำหรับท่านที่ชอบบริโภคข้าวเหนียว วันนี้เรามีข้าวเหนียวที่ครบครันนั่นก็มีมาทั้งสองแบบข้าวเหนียวกอขอแน่นอนครับราคาถูกเวลาเย็นนำกลับมาอุ่นทานได้สบายมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงู เป็นข้าวที่นุ่มไม่กระด้าง สามารถนำไปทำข้าวเหนียวมูนได้ ข้าวกล้องมันโก เป็นข้าวกล้องที่หอมเรียงเม็ดสองอย่างนี้แตกต่างกันที่ขัดสีมากขัดสีน้อย แล้วก็คุณค่าและประโยชน์ทางโภชนาการนั้นก็มีแตกต่างกัน ท่านสามารถที่จะเลือกกันได้ สรุปกันง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ความชอบคือคำตอบที่ตรงใจข้าวสารเรามีหลายอย่าง แต่ว่ามาวันนี้อาจจะมีไม่ครบทุกอย่าง แต่ก็ยังมีข้าวที่เขตบ้านเราให้ความนิยม กระผมใครขอแนะนำข้าวสารตราไก่แจ้ชนิดต่างๆ ให้ทุกท่านได้ทราบกันสักนิดหนึ่งจะได้ซื้อติดตะกร้ากลับบ้าน หรือวันหน้าหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้ๆบ้านของท่าน และเราก็ยังมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีโลตัสและก็แน่นอนตามตลาดนัดที่พวกเราได้มากัน และก็ยังมีจำหน่ายตามร้านค้าตัวแทนด้วย ผมจะขออนุญาตไก่แจ้สีต่างๆ เริ่มจากข้าวราคาถูกดีคุ้มประหยัดอย่างแรก ไก่แจ้น้ำตาล เป็นข้าวที่ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวตาแห้ง บางครั้งเรียกน้ำตาลเย็บแดง กรณีบรรจุกระสอบจะเย็บไม่ได้สีแดง นี่คือหลักการสังเกตครับ เป็นข้าวใหม่เมล็ดเต็ม แล้วก็เวลาหุงจะหุงขึ้นหม้อ อย่างที่สองไก่แจ้ส้ม ก็คือข้าวเสาไร่แจ้สีแดง ส่วนท่านที่ชอบข้าวหวานก็จะเป็นไก่แจ้เหลือง
ผลงานการโชว์
แล้วก็ท่านที่ชอบข้าวนุ่มๆก็จะเป็นไก่แจ้ฟ้า เพราะว่าเวลาหุงจะหุงหม้อแล้วก็ ข้าวขาวแล้วก็ข้าวหอมมะลิที่ผสมกันและขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับไก่แจ้ฟ้าเป็นข้าวหอมมะลิที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้ ในส่วนของข้าวหอมมะลิสนใจก็สอบถามได้มีทั้งข้าวหอมมะลิเก่าและข้าวหอมมะลิใหม่ หรือจะเป็นข้าวเหนียวและข้าวกล้องก็ลองสอบถามกันได้เป็นข้อแนะนำสักนิดหนึ่งก็แล้วกันสำหรับท่าน ที่ชอบทานข้าวกล้องเพื่อสุขภาพ หรือจะเป็นข้อเสนอแนะแล้วแต่อยากจะ
เผลอไม่ได้เดี๋ยวมาล่อผม นะครับมันชอบล่อครับทีเผลอ เอากูให้มันไปทางด้านนู้นไม่ใช่มึงเอาลงรังนอนนะครับเรามาบางก่อนนะตัวนี้มันสวยได้มาจากทางภาคเหนือ นะครับแต่ใจสู่สายตาเปิดฝารังด้วยให้เข้าเดี๋ยวมันเข้ารังเอง เปิดฝารังนะเดี๋ยวให้มันเข้ารังเอง ถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวจับหัวจะให้เข้าเดี๋ยวมันเข้าได้ เอาละฮะเดี๋ยวให้ดูห้างงูฮะตัวนี้นะครับ เอางูเห่ามาปล่อยด้านนี้หน่อยเข้า นะครับไวๆอย่าไปช้ารีบโชว์รีบเลิกมีเวลาไม่นาน นะครับแจกใจสู่สายตา นะครับ ใหญ่ หนูพอจะสู้กับเขาไหวไหมลูก เดี๋ยวหนูฮะดึงคอแม่งูออกมา ถ้างูจะกัดหนูเดี๋ยวหนูออกไปยืนนอกเส้นเชือกเข้าใจหรือเปล่าครับ ถ้างูยังไม่ทันได้กัดหนูจะวิ่งออกไปนะลูกนะ พอน้าจะผูกไว้คอแม่งู ถ้ามึงวิ่งงูกูได้ถึงบ้าน เข้าใจให้ดีนะครับเปลี่ยนตัวดูนะครับเปลี่ยนให้จอนะฮะผมจะเอาแม่งูนะฮะออกมาแล้วนะ คนวางชูคอนะครับการเจ็บผืนเสือผมตีปากแม่งูได้ตัวผมไม่เก่ง ผมไม่เก่งละใครเก่งคนที่เก่งดีนะครับเก่งดีแต่ท่านเก่งปากมากับผมไม่ได้นะครับอาบัติถือว่าได้ก่อน เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องพระอย่าเพิ่งเดินหนีนะพ่อแม่ไม่เคยสอนให้ขายพระกิน ก็ได้แก่บารมีสิ่งอะไรน้องพี่ตัวกับผมนะครับ
เพราะดินที่ดีเป็นรากฐานของต้นไม้ที่แข็งแรงหนังศีรษะที่ได้รับการบำรุงอย่างดีก็เป็นพื้นฐานของความสุข
เดี๋ยวผมพูดคนเดียวนะครับพาทุกคนว่า มายืนดูงูวันนี้อาศัยแล้วก็มามีไหมอาศัยงานก็ทำชาวบ้านก็อยู่หมดรถเมล์หากินตกต่ำบ้านเรือนสั่นคลอนร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ
เดียวต้องถามด้วย ถ้ามีให้บอกว่ามีไม่มีก็ ไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ ในชีวิตคุณแท็บมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการทำแท้งไหม
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าหน้ามันทะลักเมียด่าผม
มีค่ะ
ช่วยเล่าได้ไหมเกิดขึ้น
ถ้า
ได้
ได้ยังไงทำได้ยังไง
จะกินข้าว
ตอนนั้นก็คิดว่าอายุตัวเองก็แค่ 19
กินอย่าง หากินหลายปีตัวผมพูดนานๆมีความหมายนะพี่ ผมต้องการให้น้องพี่ฮะคนเกตนะเดินอยู่ไปก่อนนะครับคนใจร้อนเดินอยู่ไปก่อนนะครับคนไม่มีโชคเดินไปก่อนคนไม่มีโชคสังเกตดูง่ายสะกิดลูกสะกิดเมียสะกิดเพื่อนไปอย่าไปดูไอ้พวกนี้มันหลอก ผมไม่แนะนำให้เขาอยู่หรอกครับอยู่ไปก็ไม่มีโชคอ่ะหันฝารัง
นายได้ยินจริงๆแค่นี้
ไอ้หนูนะขอเชือกหน่อยไอ้หนู เดี๋ยววันนี้หนูดึงคอแม่งูมาเดี๋ยวน้ามีรางวัลแจกสาริกาลิ้นทองให้หนูไปกราบไหว้บูชาให้พ่อแม่หากินรวยเจริญก้าวหน้าหนูเอาหรือเปล่าครับ ลูกหลานเทวดา